เรคคอร์ดกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋ง สาวส่ำน้อยคอยฮักครับพี่น้องครับ
สวยไหมไอที
ตาม
ไอคิว สวยไหม ไหนรถบัสคันไหนไอคิว คันไหน
นู่นไง
ของไอทีล่ะ ไม่ใช่ ไอทีไม่ได้มา
มาแต่ของคิว มาแต่ของคิวเหรอแม่
บรรยากาศดีค่ะค่ะ โอ้ยอยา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  มาวิวก็สวยแท้
โคตรสวยเลย
ปิดท้ายด้วย
บายแล้ว
คาราวานรถก็คือ
โอ้โห
รถน้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหม
ใช่
นะฮะ
ฟังจัง่
นี รถน้องก็มาแล้ว
ฟังจัง
บอกเลยว่า เอ็ม วี นี้ยิ่งใหญ่แน่นอน
เฮ้ยแม่ภูเขา
เขาหน่อยค่อยหักนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่บอลจอดวะ
พี่เบียง เขาผมบนเพลง
นะครับ รถน้องนะครับ
ได้เอา
ก็ได้
โอ้โหภูเขา
เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่บอก
ฟ้าสวยมากภูเขา พี่อุ๋งอิงก็มาถึงแล้ว
นี่
เม่
อีหยัง
รถก็เป็นยางอ่อนๆเนาะ
ต้องหา
บอ
บ่ว่าดอกยางเป็นอยู่
ผมดอกยาง
ลองบีบเบิ่งดูล่ะอ่อนบ่
มันก็แข็งก็หัวข่อยอยู่
กัดกัดบ้างเนี่ยกัดกัด
เฮ้ยบ่เป็นหมากระจาง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว
ฝากพี่น้องครับป้า location แบบ
แม่ เมื่อวานนี้ที่เห็นหมา
สวยงามเข้ากับหน้าตาเงาะน้อยเลย
ว่าเมื่อกี้นี้สวยแล้ว
สวัสดีครับ
ว่าเมื่อกี้นี้สวยแล้ว อันนี้สวยกว่าอีกพ่อเอก ข้างหลังเป็นภูเขา
แต่งหน้า
ป๊าด
อันนี้ยังงามกว่าเก่าอีก
แม่น
บริเวณนี้
ไม่เคยแต่งหน้าเลยเกิดมา
สวยเลย
เนาะ
เคยแต่งหน้าลูกก็ไม่เคยแต่ง
โอ้ยอย่าบ้าเถอะ
สู้หม่องสู้บอลสู้เก
ตื่นมาก็พร้อมเลย
อิหยังเกาะ
เพราะว่าไม่อาบน้ำไง
พร้อมตั้งแต่เมื่อวาน
ที่ไม่อาบน้ำพอผมเปิดเครื่องสำอาง
บูลลี่
โอ้ย เจ้าของบอกินน่ะ
เว้ยความจริงอ่ะเห็นไหมคนอื่นเขาได้กินเขาก็รู้
อืม
ได้
โอ้ยมันหอมตัวผัวเจ้าน่ะแม่ เนี่ยไหนก็เลย
เอาไปสิไปหอมผัวผู้อื่นเขาก็หอมผัวเจ้าของตัวมึงก็บอกปึกปึกแท้ นี่บอกที่มาทั้งบาปทั้งคิดฮอดน่ะไปหอมผัวเขาน่ะ โอ๊ย
ถึกศอกวะเป็นไดเป็นได หวีผมบ่อีหวีให้ หวีบ่
แม่มาบุรีว่ะ
ไปพายางบืนครับพี่
กระโดดน้ำเลย เด้อมาคิดเธอมาคิด
โอ้โห ถ้าเป็นตอนกลางคืนมันมีไฟตรงนั้นด้วยนะน่ะ
กระโดด เหรอ
ใช่
ตอนกลางคืนมันจะสวยกว่านี้เหรอ
ครับ
พี่มิวล่ะ
สวัสดีค่ะ
เที่ยว เขาไปเที่ยวทั้งวันสองวันแล้วพี่โจก็มาบอกเดี๋ยวล็อกวันนี้นะว่างวันนี้ก็เลยเขายังอยู่ที่เที่ยวก็เลยให้
โอ้ แล้วอยู่เขาข้อ
โอ
ผมมาแทน
้
<laughs> เอาคือดีแท้
แสดงว่ามื้อนี้บ่มีคนให้แบบชิวๆสบายๆ
เอาเพิ่นมีสโมกพร้อมสินะ
อิหยัง เอาแม่ได้
นี่ยังมาเสียบ
รถ มักสถานที่ มาพ่อถือกล้องให้มา
สวยมากเลยคิว น้ำมันมาห้อนี่
โอ้โห ตอนนี้ทีมตากล้องกำลัง เซตอุปกรณ์ เซตบ่แม่นเช็ดได้พี่น้อง สวัสดีทีมงานทุกท่านครับเปิด
เยอะมากสองรถ
แดนเซอร์ทั้งวง
เอาที่เราเอาที่พี่ต้องการเลย
อ่าที่ที่พี่โจเตรียมไว้ประมาณ พี่แกอยาก
ไฟหน่อยไฟไงจอมอนิเตอร์
ใช่แต่ว่าก็ เอา ตาม
สุดยอดครับน้ำเพชรสตูดิโอ นะครับ
เขาแต่งหน้าแล้วใส่ชุด
มื้อนี้มีวาสนาได้บุกกองถ่ายไหม
แต่เหลือ
บ่เห็นเทียนบ่ปะ
บ่เห็นจักเทื่อเด้
ครับ
เอาถือว่าเป็นโอกาสดี
ลำเพลินอีดีเรคคอร์ดเฮ็ดมาหลายเพลงก็บ่เคยเห็นอีกเทีย
บ่บ่ครับบ่
ครับ
เพราะว่าทีมระบาดบ่ค่อยได้มาเด้
ครับ
มาจากนอกจากจะรถส่วนตัวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถาม ครูไก่คะ
ลังเพลงนี่ง่ายหม่องสองหม่องสามหม่องเอาหม่องนั้นแหน่หม่องนี้น้อยนึงหม่องนี้น้อยนึงเพิ่นก็ไปต่อกันว่าเพิ่นเฮ็ดดีดี
จุดนี้ถือว่าโอเคจุดเมื่อกี้
ครับ
เอาจะรถบัสเหงื่อแตก
<laughs> เมียนเมียนครับเป็นคาเฟ่
พี่จะเอาแปดสิบก็ได้
เอา
จะเอาคู่ชายหญิงเอาหญิงล้วนเอาชายเดียวได้หมดเลย
เอาเอาที่แต่งหน้าแล้วแต่งตัวเรียบร้อยแล้วดีกว่าครับอ่าถ้าใครพร้อมแล้วก็มาได้เลยครับ
ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็อีกสัก สิบนาทีก็ได้ครับน้อง
โอเคค่ะ
จะเสร็จแล้ว
standby รอเลยค่ะใส่ชุดใส่อะไร
นานไหม
กี่นาทีพี่ติ
บู๊ย พระเอกนี่แหละเขายังไม่ได้สั่งอาหารกินร้อนเลยเนี่ย
หนูอิ่มแล้วเด้พ่อ
บ่ สุดยอดครับ ครับ สวยไหมลูก
ด้วย
สวยไหม มีน้ำตกด้วย
ไว้ นั่นไงน้ำ น้ำไหล อ้าว
สวัสดีครับ
ไปไหนอ่ะ
หลบแดดก่อน
แม่ไปไหน
เฮ้ย มีสนามเด็กเล่นด้วย ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ครับ สามโมงเช้าทางช่อง YouTube สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอิงครับ สาวส่ำน้อยคอยฮัก ชมแชร์เชียร์คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ
ปลาส้มไหม
อ่ะยืนให้หน่อย ยืนให้หน่อยสามคนจะทำหน้าปก YouTube
ไปนั่งตรงนั้นไม่ได้เหรอ มายืนแล้ว มาทำดีๆว้าว ว้าวเร็วๆไอ้ที
โอ้มันมืด มันย้อนแสง
ที่ไหน
ยังย้อนเลย
กระทายเดี๋ยวค่อยเอารูปไปแปะออกก็ได้ค่ะหันไปทั้งพี่แล้วกับ
อืม
กรอบอันนั้นไป
เจ เออ ได้มา
มาลูกมาแล้วกับแคบอันนั้น มาลูกมาเร็วมาไอที ไอทีมาเลย เอาไอกับไอทีก็ได้ ว้าว เร็วๆมาไอทีหนึ่งสองสาม
สุดยอด เอาแดดเริ่มออกแล้วบัดนี้
นั่งไหมเอาซุ้มไหม อยากนั่งเรือ บอ เอา บอมีคนเบิง แม่กลัว
เอาพ่อทักหาพ่อโจก่อนมากินข้าวพี่ดีกว่า
ไอทีปั่นเป็นไหม หรอ มีเรือด้วย
เออคิวนั่งกับไอ
เรามาหอดแล้วนะ
เอ๊ะ
ทีก็ได้
บอก
คืออย่างน้อเรื่องเบิ่งเมื่อกี้คืออย่าง
หา
ฮะ บ้านนอก
บ้านนอกคอกควาย
คาเฟ่
ไหนรถเรา
ได้
โอ้พ่อโจมาถึงแล้ว
แม่ผสมนี่แม่ไปได้ซื้อไปบ้านคนแทน ว้าวไอทีไอคิวดู มีขนมด้วย อะไรนะเรียกว่าอะไรนะไอที
ตู่ยัง ตู่ยังใช่ไหม
ฮะ
ใช่ตู่ยังไหม
อะไรนะ
ตู่ยัง
ไม่ใช่ ผู้กำกับมาถึงแล้ว
พ่อโจมาแล้วครับ
เอาลูกๆกำลังทยอยทยอยลงมาแล้วตอนนี้ ทีมแดนครับ คนสุดท้ายทีมแดนครับ เดี๋ยวอยู่
เป็นยังไงหรอพ่อ
สถานทาชีพกันแดดบ่
กำลังกำลังแบบเดี๋ยวนี้กำลังได้สองชั้นแล้วพ่อ
ฮะ
ครีมกันแดดก็ได้สองชั้นแล้ว
โอ้ทาครีมกันแดดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เพิ่นใช้มีกระแสพอ
นี่ครับเบิ่งคนหอกคนล่อครับคนล่อ
มีกระแส
คนล่อครับผมมาลงรถนะครับ
ยูทูบกำลังรอเด้อบอสมีแต่ช่องนี้ได้รออยู่นี่
ใช่บ่นอ
ว่าไงบ่นอ
โดนมาเนาะ
อืม
มาเปลี่ยนอยู่
โอ้ยทาครีมกันแดดแน่
ก็ยังว่าจะกันแล้วก็เพื่อนอยู่นี่แหละว่าโอ้ทาครีมกันแดดได้สองสั้นแล้วสั้นว่า
ถ้ายังไงแง่พอถ้าไปบ่รอ
ว้าได้หน่อยหนึง
คือปิดมันนี่
เอาพี่ดอนครับเอาสนีแหละครับ
โอ้เห็นอยู่หน่อยหนึงเนาะนะครับตอนนี้ก็บอดมาหอดแล้วนะครับผมกันเนาะเขาที่รอเบิ่งความกันไหวนะครับว่าบอดจะ ลงรถตอนไหนนะ
อีกโดนอยู่หรอก กันแดดบ่บดหรอกคืออีบ่ลงหรอก
สปอนเซอร์ต้อง
เอาก็ฝากพี่น้องเนาะครับ
ครับผม
ไปชมไปแชร์ ไปเชียร์ไปคอมเมนต์กันหลายๆบ่ขอหลายครับ ขอแค่หนึ่งแมลงพอ หนึ่งขอขอซ้ำนี่
บ่หลาย
แมน
หาล้านวิวหนึ่งมือ
โอ้หลายโพดเอาหนึ่งพันหนึ่งล้านวิวนี่ก็ว่ามัน
แต่ที่บอกได้ดิสบายสบายเลย
โอ้ยทุกมือนี่ยอดวิวแต่ละยอดวิวของ YouTube นี่บ่เป็นธรรมดา
ว้าว
แต่เพื่อนบอกให้ปล่อย
กว่าที่ได้
เพื่อนบอกซอยกันเลยหาล้านวิวแป๊บเดียว
ครับ
โอ้เที่ยวสิขึ้นได้แล้ว YouTube
แมนแมนแมน
แต่ละวิวแต่ละวิวเนาะเอาขึ้นนะ
แมนครับไกลแล้ว
กด เปลี่ยนหลาย
มันไกลยีลงแล้วเป็นสีกุกกักกุกกักหน่อยนึงแล้ว
ตามเบิ้ง เพราะว่าไปเปิดประตูให้เราสักไหม
ไปรอ
ที่ไปย่องนะ ยังครับยังครับยัง
มาลงรอ
ชนหนังหงายหลัง รอครับ จอบครับจอบจอบรอครับบนลง ตอนนี้เขาก็รอนะครับบอลโถลงจากรถนะครับ ว่าติดครับ ไอ้รถ
โอ้ยรถเหยียบซะแล้ว
ไปทัวไปเทียบเนาะ
เอาคลิปที่ฝากพี่น้องตำนี้ครับอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ